สวัสดีครับผม JM adi กลับมาแล้วครับผมก็ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะครับตั้งแต่คุซันเข้ามานะครับผมนะ ก็เนื่องด้วยว่าตู้คุซันมาผมติดงานนะครับผมติดงานตั้ง 2-3 วันนะครับผมนะ ตอนนี้มันก็เลยเป็นการกระเทินไปแล้วนะครับผมนะ คุซันมันมาได้ 3 วันแล้วก็เลยผมก็เลยตัดสินใจไม่ทำคลิปแล้วนะฮะเนื่องด้วยผมไปเปิด ID รองนะหมดประมาณ 1,800 เพชรนะครับ ผมก็เลยไม่ทำคลิปคุซันนะครับผมก็เลยไม่เปิดเลยนะครับผมนะ หมด 1,800 ได้มาตัวเดียวนะครับผมนะ และแบบปรับกาชามาใหม่มัน โอ้ ไม่อยากจะพากครับ เอาเป็นว่าวันนี้เราจะมาเปิดกาชาฉลองเปิดตัวครบ 2,200 วัน 3 สเต็ปนะครับผมนะหน้าตู้ก็มีซันจิมี จามอนนะครับผมราชา มีคิลเลอร์โอ้แต่ตัวก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่ดีหน่อยก็มีตัวจามอนกับตัวซันจินะฮะ รอบหนึ่งก็ใช้ทั้งหมด 90 เพชรนะครับผมมา ดูซิว่าเราจะได้ซันจิหรือไม่นะครับผมนะ ไม่รู้ว่าเป็นที่ผมคนเดียวหรือว่าคนอื่นเป็นไหมสำหรับกาชาปรับมาใหม่มันเกลือมากๆเลยนะครับผมนะ เนี่ยเฮ้ยไอดีนี้มีกล่องเฉยเพิ่งเจอแบบนี้นะปกติไม่มีอะไรเลยธงดำมาคนเดียวนะ แบบนี้ก็น่าลุ้นหน่อยนะฮะ เป็นภูทองแน่นอนไม่ต้องสืบนะครับผมนะธงแดงสุดท้ายด้วยนะ มาลุ้นกันนะครับผมนะ การที่มีธงแบบนี้ผมว่ามันไม่ตื่นเต้นว่ะ มันรู้เลยว่าสเต็ปนี้เราจะได้หรือไม่ได้นะฮะ มันไม่ตื่นเต้นเลยมาฮะตัวแรกฮะการันตี1ตัวเป็นสายโล่นะฮะ ขอเป็นโอ้โหเป็นซาโบนะฮะซาโบโลฟ้านั่นเองนะครับ ไปครับผมคูซันผมก็ได้แล้วเดี๋ยวรอปั้นอีกนิดหน่อยผมจะมา รีวิวให้ดูนะครับผมนะ ไปครับผมนะไป เสียดายนะช่วงนั้นไม่ว่างจริงๆนะครับผม ยอดวิวตกเลยนะฮะ ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมนะ ก็มาที่ตู้นี้แล้วกันนะครับผมสเต็ปที่2ครับผมมาดูหน่อย ว่าเราจะได้ตัวหน้าตู้เนี่ยผมสุ่มคู่ซันออกแต่แบบนี้เลยนะครับผมนะ 1,000 เพชรออกแบบนี้ล้วนๆเป็นธงแดงสายหมัดมาก่อนเพื่อนเลย เป็นโอ้โหคุณเวอร์โก้นะฮะ
若造どもを叩き潰してこよう。
แต่ละตัวรู้สึกว่ากาชาปรับมาใหม่เนี่ยมัน ปรับ rate นะออกยากกว่าเดิมนะครับผมนะปกติมันออกแต่ตัวละครใหม่ๆนะทุกวันนี้มันออกแต่ตัวละครเก่าๆโอ้แถมจินเบมา1ตัวครับผมนะ เอ้ยได้มา2ตัว ก็ถือว่าไม่คุ้มนะฮะ <laughs> เล่นไม่ได้สักตัวไปสเต็ปที่3ผมการันตีตัวละครระดับตำนานนะครับผมไม่ใช่ระดับ peak up นะผมเป็นตำนานก็คือเป็นตัว เก่าอะ เล่นได้หรือเล่นไม่ได้ส่วนใหญ่จะเล่นไม่ได้นะตัวตำนานนะครับ มันไม่เหมือนตัวละคร peak up นะ peak up ก็คือมันจะเป็นตัวใหม่ที่เล่นได้นะ ไปครับผมมาเป็นใครกันเฮ้ยมาก่อนถึงธงแดง มีธงเปลี่ยนสีด้วยเป็นโอ้โห Just นะครับผมวินสโมก Just นะ สายโลอีกแล้วมาฮะ มาอีกหน่อยนะ ขออีกตัวเป็นซันจิหน่อยนะฮะขอ ซันจิโอเป็นสายวิ่งครับผม เป็นโอ้โหเมาโก้แล้วเป็นเมาโก้วิ่งแดงด้วยนะโอ้นี่วิ่งเขียวโอเค <laughs> ผมนึกว่าเป็นวิ่งแดงโอเค โอเคได้อยู่เฮ้ยสุดท้ายมีแถมด้วยธงเปลี่ยนสีซึ่งงั้น ได้ไดมอนด์โชดนะฮะโอ้โหกลุ่มหนวดขาวมา2ตัวเลย ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ จากทั้งหมด90เพชรนะครับผมได้มาทั้งหมดประมาณ5ตัว6ตัวนะฮะ ถือว่าคุ้มอยู่คุ้มอยู่ นะแต่ก็คือมันก็ไม่ควรเปิดนะเป็นตู้ดักนะครับผมตัวไอเทมที่ให้มามันก็ไม่คุ้มนะครับ เปิดเอาโคล่าได้อยู่นะครับผมใครที่อยากได้โคล่าเปิดเอาโคล่าเขาถือว่าคุ้มนะครับไปฮะรอบที่2ครับผม มาไม่มีอะไรแน่นอนอยู่แล้วฮะ ไปครับผม อ้าวธงดำหมดเลยการันตี1ตัวแล้วมันจะมาธงไหนล่ะเนี่ย ไปครับผม ไปฮะ เป็นธงไหนวะเฮ้ยเป็นธงนี้สายวิ่งครับผมเป็น ใครอ่ะ ได้ฮาคุบะ ฮาคุบะนะครับผมฮาคุบะก็ถือว่าโอเคนะคุ้มอยู่นะฮาคุบะ31ได้ฮาคุบะ1ตัวนะครับนี่อีกตัวไหมฮะแอบแฝงอยู่มีไหม ได้ซาโบเพิ่มอีก1ตัวนะครับผม ได้สีดาวมา2ตัวเลยนะสเต็ปนี้ครับผม ก็ใครที่เข้ามาชมก็ฝากกดถูกใจ Subscribe ด้วยนะครับผมนะ ไม่ได้ทำคลิปสักหลายวันเลยนะครับผมติดภารกิจนั่นเองนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะฮะ โอ้โหคิดถึงการทำคลิปมากเลย ว่าจะถึง200 ซับก็ยังไม่ถึงสักที ไปครับผมนะสเต็ปที่2รอบสุดท้ายฮะไปฮะไปลุ้นเนี่ยไม่ข้ามมาได้มา2ตัวด้วยนะครับผมนะ ธงแดง2ตัวมาดูสิ เราจะได้ซันจิไหมมาสายหมัดเป็น โอ้โหเป็นเปรอสนั่นเองนะครับผมนะ ชาร์ลอตเพรอสเพโร มาครับผมอีกตัว แถมละ มาขั้นกลางซะงั้นเป็นโอ้โหวาโปลู มาทำเพื่อ <laughs> สุดยอดมาครับผม มาลุ้นกัน ซันจิมาดิซันจิมาไหม เป็นโอ้โหซาโบบัตรแดง
エースが許さねえ。
ซันจิไม่มาวะ ไปครับผมสเต็ปสุดท้ายตัวละครระดับตำนานนะ ถามว่าคุ้มไหมสำหรับตัวละครมันก็คุ้มอะแต่มันเล่นไม่ได้ นะครับ มันคุ้มที่มันออก4ดาว3ตัวแต่มันไม่คุ้มที่มันออกตัวแบบนี้นะครับ มากล่องแดงธงทอง32 GR จินเบมา ภูทองไม่ต้องสืบครับผมนะฮะ โอ้โหได้2ตัวเลยส่งท้ายฮะ2ตัวท้ายมาดูซิว่าเราจะได้ไหมฮะ หน้าตู้สักตัวนะ ขอราชาจามอนกับ ซันจิหน่อยฮะ มาลุ้นครับ ตรงนี้แหละเป็น สายโล่ว่ะ ขอราชาหน่อยโอ้ยแบ็กแจเลน
直々に俺が
อะไรวะตู้นี้ เป็นสายวิ่งโอ้โหจบละ โอ้ได้บลูมานะผม โอ้กาชาปรับมารอบนี้บอกเลย ไอดีหลักผมไม่กล้าสุ่มนะผมรอการันตีอย่างเดียวนะ ขอเก็บเพชรไว้การันตี EX หรือการันตีรีเจนตัวเก่งๆสักตัวดีกว่านะครับ โอ้โห ผลยิ่งเกลืออยู่แล้วปรับมาใหม่ไม่ยิ่งเกลือนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมว่าเราจะมาเปิดตู้ตัวไหนต่อไปนะครับผมรอตู้หนวดดำเลยนะครับตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่านะฮะแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับผมขอบคุณครับ